ผู้ช่วยครับวันนี้หว่านข้าวก่อนครับ ยุคใหม่ครับหว่านข้าวไม่ต้องใช้มือหว่านแล้วครับใช้เครื่องหว่านแล้วครับทุกวันนี้โน่นนะครับไปโน่นแล้ว กระทงนี้กระทงใหญ่ครับโน่นนะครับ นู่นอีกคนนึงนู่นนะเห็นแวบๆอยู่นู่นนะครับ ครับผม หว่านข้าวก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปทำงานครับช่วงนี้ช่วงเช้าครับ หว่านข้าวก่อนครับผู้ช่วยหว่านข้าวก่อนครับผม